เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ฉันเล่าให้สารวัตรฟังหมดแล้ว สารวัตรพอจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับหมวดกล้าได้ไหมจ๊ะ
มันก็พอจะช่วยได้อยู่ครับ แต่หมวดกล้าเขาต้องกลับมาพิสูจน์ด้วยตัวของเขาเอง และที่สำคัญ
ที่สำคัญอะไรจ๊ะ
ที่สำคัญคือผมต้องรู้ก่อน ว่ามะไฟมีความสัมพันธ์แบบไหนกับหมวดกล้า
ก็แค่คนรู้จักกันนะจ๊ะสารวัตร
เพราะว่าคำให้การและความสัมพันธ์ของมะไฟกับหมวดกล้าสำคัญมาก ถ้าเป็นแค่คนรู้จัก คำให้การของพยานจะสามารถช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของหมวดกล้าได้มาก แต่ถ้าความสัมพันธ์เป็นมากกว่าคนรู้จัก คำให้การนี้ก็ไม่สามารถช่วยเหลือหมวดกล้าได้ และจะถูกตีตกไปเพราะว่าเขาคิดว่าอาจจะช่วยเหลือกันได้
ก็แค่คนรู้จักกันจริงๆจ้ะสารวัตร ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นจริงๆจ้ะ
ฉันรู้ว่าสารวัตรเขาหวังดี อยากให้ฉันกลับไปต่อสู้คดี แต่ว่าฉันยังกลับไม่ได้ในตอนนี้
ถ้าจะต่อกรกับคนชั่วอย่างกำนันศักดา เราต้องอยู่ในที่มืด แล้วค่อยจัดการมัน ข้าเห็นด้วยกับหมวดกล้า
ก็จริงอย่างที่ตาอ่วมว่านะ หมวดอยู่ในที่แจ้งถึงได้ซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้โดนในกำนันศักดาเล่นงานไม่เว้นแต่ละวัน
ป่านี้พวกไอ้ศักดาคงตามหาหมวดให้ควัก
BugabooInter